ถ้าคุณเป็นคนที่หลุดโฟกัสง่ายๆนะครับ และอยากจะหาวิธีการในการที่จะเพิ่มพลังโฟกัส วันนี้ผมมีเทคนิคที่ผมใช้กับตัวเองเนี่ยมาแบ่งปันนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าหลุดโฟกัสเป็นอาจินนะ หลุดง่ายมากนะครับถูกล่อลวงกับสิ่งเร้าต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากเลยนะกำลังนั่งทำงานอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ งานผ่านคอมพิวเตอร์เนาะก็จะอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้นะฮะกำลัง search หาข้อมูลบางอย่างอยู่ตั้งใจเลยว่าจะทำอันนี้นะครับแต่พอรู้ตัวอีกทีนะเปิดไปประมาณ 10-20 แท็บแล้วนะอันนั้นน่าสนใจนี่น่าสนใจนะครับเต็มไปหมดเลย บางทีคิดว่าจะพักสักแป๊บหนึ่งปุ๊บก็นู่นนะครับหลุด จะเข้าแอปนี้รู้ตัวอีกทีนึงก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองจะเข้าแอปไหนแล้วก็มาจมอยู่ที่กับ LINE หรือไม่ก็เกม นะครับเรียกว่าหลุดโฟกัสเนี่ยทำให้แบบสูญเสียงานไปเลยทีเดียวทีนี้ มันจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับที่ผมเอามาใช้นะก็เทคนิคที่ผมมาใช้นะครับเทคนิคแรกเลยก็คือผมจะเลือกทำสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆในตอนเช้า สาเหตุที่เลือกทำแบบนี้ครับเพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยสมองมันยังมีพลังงานมันยังสามารถที่จะ control ง่ายอยู่นะครับมันยังสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยแบบจะจดจ่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเปรียบสมองของเรานะครับเหมือนแบตเตอรี่มือถือ นะมันต้องใช้พลังงานถูกไหมมันต้องใช้พลังงานเปรียบเหมือนแบตมือถือเลยครับเช้ามาเนี่ยถ้าเกิดเราพักผ่อนเพียงพอนะ พักผ่อนเพียงพอดูแลสุขภาพตัวเองค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะครับ แบตมันจะเต็มพอแบตมันเต็มมันสามารถที่จะใช้ศักยภาพใช้พลังงานของมันได้อย่างเต็มที่ แล้วพอมาทำแบบนี้ครับมันก็ทำให้การจดจ่อเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นด้วยแต่พอผ่านไปผ่านไประหว่างวันนะครับถ้าเกิดระหว่างวันไม่ได้พักผ่อนเลยนะไม่ได้ฝึกสมองมาก่อนเลยนะครับมันก็จะหมดเรี่ยวแรงไปมันก็จะหลุดไปนู่นหลุดไปนี่นะครับได้ง่ายดังนั้นสิ่งแรกที่ผมทำเลยก็คือเลือกทำสิ่งที่สำคัญในตอนเช้า แต่ทีนี้ครับบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่างานที่สำคัญพอทำแล้วมันจะทำเสร็จได้ในตอนเช้าเนาะและบางครั้งเนี่ยมันก็มีเหตุฉุกเฉินที่มันเข้ามานะครับทำให้แบบต้องวุ่นวายแต่เช้าเลยก็มีก็ไม่สามารถทำได้นะก็ผมก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือ เวลาที่จะทำอะไรครับผมจะเลือกที่จะตัดสิ่งเร้า ที่มันอาจจะเป็นเข้ามาแทรกเนี่ยไปก่อนเลย เช่นอะไรบ้าง ตัดปิดเสียงมือถือคว่ำหน้าจอนะครับเอาไว้ไกลๆนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดคอมอยู่ผมปิดหน้าจอครับถ้าเกิดว่าจะต้องเขียน ถ้าเกิดว่าต้องใช้งานที่มันอยู่หน้าจอฮะบางครั้งผมจะใช้ไอ้แอปมันชื่ออะไรนะ มันจะมี lock screen นะครับผมเอาของ Forest นะฮะที่มันจะล็อกสามารถ lock screen ได้ว่า อันเนี้ยเราจะไม่ใช้เราจะไม่ทำนะเป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับเราจะไม่สามารถกดเข้าไป ทำ ไปเล่นโซเชียลหรืออะไรพวกนี้ได้เลยมันจะทำให้เราเนี่ย fix อยู่กับเฉพาะหน้าจอที่เราจะทำอย่างเดียว เทคนิคนี้คือการตัดสิ่งเร้าต่างๆไม่ให้มันมีไม่ให้มันอยู่ใกล้นะครับสิ่งนี้ก็ช่วยทำให้จดจ่อได้ง่ายมากขึ้นเช่นกัน นะและเทคนิคที่3นะครับเทคนิคนี้เนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ ดีมากเลยซึ่งผมได้เรียนรู้จากตอนที่บวชอยู่นะครับตอนบวชเนี่ย พระอาจารย์นะจะบอกว่า คือตอนบวชเนี่ยเราต้องฝึกสมาธิถูกไหมต้องนั่งสมาธินะฮะแล้วพระอาจารย์จะบอกว่า เวลาที่เราใช้ชีวิต ตอนที่ทำกิจวัตรกิจกรรมส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยพระอาจารย์มักจะสอนเสมอว่าให้เราเนี่ยพยายามอยู่นิ่งๆกับตัวเอง อย่าไปคุยกันเยอะนะอย่าไปคุยเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรข้างนอกนะครับ ให้เราลองอยู่กับตัวเอง ซึ่งก็ไม่ได้ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะก็ทำไมล่ะก็มันพักแล้วอะช่วงพักก็คุยสิก็เล่นกับเพื่อนก็อะไรกับเพื่อนนะฮะแต่ไม่ได้เล่นแบบเด็กๆนะแต่คือเล่นกิจกรรมทำนั่นนู่นนี่กันคุยกันสามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ แต่ไอ้การที่คุย เรื่องที่คุยก่อนที่จะมานั่งสมาธินะฮะ มันจะเป็นเชื้อครับมันจะเป็นเชื้อที่ทำให้ตอนที่มานั่งสมาธิเนี่ยแล้วมันก็จะแบบฟุ้งถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนั้นหรืออะไรที่มันสอดคล้องหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น แล้วทีนี้เอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการจดจ่ออย่างไรนะครับสิ่งที่ประยุกต์ใช้การจดจ่อคือ ต้องใช้เรียกว่าดูแลนะครับกิจวัตรกิจกรรม ของเรา ให้มันลด การที่จะมีสิ่งเร้าสิ่งรบกวน คือเราเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้สมาธิสั้น เราไม่ได้แบบว่าเป็นคนจดจ่อไม่ได้ แต่เราแค่ฝึกสมองเราเนี่ยให้มันคุ้นชินกับการถูกกระตุ้น เนาะเรากระตุ้นสมองเราด้วยสิ่งเร้าเนี่ยมากเกินไปนะครับผ่านกิจวัตรกิจกรรมของเรานี่เองนะ เปิดมือถือบ้างนะฮะตั้งเสียงติ้งแล้วเราก็ไปสนใจมันตลอดบ้างนะครับคือเราฝึกกระตุ้นสมองเราตลอดเวลาเลยอะ่ะ พอเราฝึกแบบนี้ครับพอตอนถึงที่เราต้องการจดจ่อจริงๆต้องการโฟกัสจริงๆเนี่ยมันก็ยากเนาะ มันก็ยากนะครับที่เราจะสามารถจดจ่อได้เพราะว่าสมองมัน ถามหาความคุ้นเคยอะทำแบบนี้แล้วมันคุ้นมากกว่า ดังนั้นครับเทคนิคที่3เนี่ยต้องบอกเลยเป็นเทคนิคที่สำหรับผมก็ยังท้าทายอยู่ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีสิ่งเร้ามันก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วคนที่สร้างสิ่งเร้าเนี่ยมันก็ฉลาดนะครับพยายามหาแนวทางหาทิศทางต่างๆเข้าใจจิตวิทยาเราพยายามจะดึง ความสนใจไปตลอดเวลานะ ดังนั้นเนี่ยก็ เรียกว่าอันนี้ต้องฝืนในการฝึกช่วงแรกเนี่ยพอสมควรเลยนะครับผมก็ยังฝึกได้บ้างทำได้บ้างในบางวันทำไม่ได้บ้างในบางวันนะครับแต่ก็พบว่าวันไหนเนี่ยที่ทำได้วันที่ทำได้คืออะไรนะครับวันที่ทำได้ก็คือวันนั้นเนี่ยเข้านอนเร็วคือมันเตรียมตั้งแต่อีกวันหนึ่งเลยนะเข้านอนเร็วนะครับแล้วก็พักผ่อนนอนหลับโอเคตื่นเช้ามาก็อยู่กับตัวเองก่อน โฟกัสกับตัวเองก่อนอ่านหนังสือนะครับ ทำกิจวัตรกิจกรรมอะไรต่างๆนั่งสมาธิ นะออกกำลังกายนะครับ พอได้ทำสิ่งนี้กับตัวเองฮะมันเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เช้าทำให้มันไม่ซับซ้อนซัดสายไปมา แล้วพอในวันนั้นนะครับผมก็จะสังเกตว่ามันสามารถที่จะ ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยลงล็อกและโฟกัสได้ดีขึ้นอ้ออีกอันนึงที่ผมลืมคือก็วางแผนไว้ด้วยนะครับ ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แต่อย่าเรียกว่าวางแผนเลยก็แค่เหมือนกับระบุว่าวันนี้มี1 2 3 4ที่ต้องทำคือมันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรไม่มาร้อนรนใหม่ไม่ร้อนรนในการหานะใหม่ในตอนเช้านะครับ ก็จะมีประมาณ 3-4 สิ่งที่ผมทำเนาะนอนเร็วขึ้นนะครับตื่นมาก็ทำกิจวัตรกิจกรรมส่วนตัวต่างๆออกกำลังกายนั่งสมาธินะ อ่านหนังสือนะครับทำอะไรเพื่อตัวเองฮะยังไม่มาวุ่นวายกับโซเชียลอะไรต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรไปลืมวางแผนเอาไว้นะครับวางแผนหรือเขียนกิจกรรมอะไรต่างๆเอาไว้ล่วงหน้านะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยมากๆเลยครับเป็นการเหมือน pre-frame เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะมาทำงาน และการที่เราเตรียมความพร้อมก่อนจะทำงานแบบนี้ก็จะช่วยทำให้โฟกัสได้ง่ายและดีมากยิ่งขึ้น ก็อันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่ผมเนี่ยก็เอามาพยายามปรับใช้นะกับตัวเองนะครับเพื่อให้จดจ่อได้ดีมากยิ่งขึ้นเท่าที่นึกออกในตอนนี้นะก็ของคุณถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรนะครับผมเชื่อว่ามันมีเทคนิคอีกมากมายเลยนะที่เราจะสามารถฝึกสมองของเราฝึกใจของเรานะครับให้สามารถจดจ่อได้นะครับผมเทคนิคนั้นอาจจะไม่คุณอาจจะไม่ได้ใช้มันได้ตลอดชีวิตหรอกเนาะหรือว่าไม่ได้ตลอดเวลาหรอกอย่างผมเองเนี่ยทั้ง3เทคนิคเนี่ยก็ สลับกันนะครับบางวันก็ทำได้บางวันก็ทำไม่ได้นะแต่ว่าก็จะพอเห็นว่าถ้าทำได้แบบเนี้ยปุ๊บมันจะได้ผลดีเนาะคุณก็สามารถอยากฟังเช่นกันนะครับว่าของคุณเนี่ยมีเทคนิคอะไรนะหรือมีไอเดียอะไรนะครับในการที่ช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถจดจ่อได้มากยิ่งขึ้นอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกับผมก็ได้นะครับก็อยากชวนมาแบ่งปันด้วยเนาะจะได้ผมก็จะได้เรียนรู้จากคุณไปด้วยนะครับผม นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับและถ้าเกิดคุณชอบนะครับการแบ่งปันของผมเรียกว่าการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันการแลกเปลี่ยนและการพูดคุยกันของผมนะครับก็สามารถกดติดตามนะครับแล้วก็กดรับการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับและเดี๋ยวพบกัน ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ